แม่งผงคาร์บอนเป็นคนรักไก่เลย ผมแค่ลูบน้ำหนักรวมไปให้หมด <laughs> งานจะเสร็จแล้ว <laughs> โคตรเร็วเลย ไม่ได้เก็บน้ำหนักที่ลึกที่สุด เก็บน้ำหนักที่ลึกที่สุด ภาพก็จะโดดขึ้นมาอีกนะ ดูลอยขึ้นมาอีก อันนี้แค่เก็บน้ำหนักรวมๆนะ <laughs> งานดูจะเสร็จแล้ว ผงคาร์บอนไม่ค่อยขี้โกงเลย ว่าขี้ว่าขี้โกงกว่าสีไม้อีกอะ ขี้โกงกว่าสีไม้ ขี้โกงกว่าสีพดเทลอีก <laughs> แต่ลองใช้ดูนะเด็กๆเผื่อสนุกรูป แล้วก็รูปรวมให้หมดให้บางๆ แล้วเราก็เก็บน้ำหนักค่อยๆหนักขึ้นมาขึ้นมา เก็บน้ำหนักที่ลึกที่สุดให้เข้มที่สุด ตรงขาวที่สุดก็ปล่อยขาวเลย มันจะเป็นจุดที่สูงที่สุด ภาพมันได้โดดที่สุด แล้วก็ลึกที่สุด ภาพมันได้โดด <laughs> โอเคครับ ขอบคุณพี่ซีเลยให้นั่งทำงานครับ ให้นั่งฝึกมือครับ เออลูกค้าที่ติดต่อวาดพระมาครับ ชิ้นละห้าร้อยหรือพันหนึ่งนะครับ ยังไง ผมกลับมาจากโรงพยาบาลแล้วครับ ยังไงโทรหาได้ครับ <laughs> หรือจะสั่งใหญ่กว่านั้นก็คงหลายพันสี่ห้าพันก็บอกครับ ไม่รู้ขนาดไหนแต่ขั้นต่ำคือห้าร้อยครับ ขนาดเล็กสุด โอเคครับ สีก็อีกเรื่องหนึ่งครับ โอเคครับ ขอบคุณพี่ซีอย่าลืมให้นั่งทำงานครับ เดี๋ยวมาดูรูปเด็กกันวาดมือเสร็จผมกลับไปนอนสักงีบ โอเคครับ กินยำป้าอัดไปที่งานเกษตร โอ้โหแบบผมขับของเสียออกมาหมดเลยนะรู้สึก ก็รู้สึกดีเหมือนโบท็อกตัวเอง <laughs> โอเคครับ จูดไปสามรอบตอนนี้เริ่มหายแล้วครับ <laughs> รู้ว่ากินของดองแล้วต้องท้องเสีย แต่อร่อยครับกินหมดเกลี้ยงเลย เปลือกเปิดโปยแทะให้หมดเลยผมเลย <laughs> อร่อยมากครับป้าอาจขอบคุณที่ให้มาเมื่อวานครับ โอเคครับวาดต่อแล้ว